ท่านผู้ชมคะในยุคเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานหรือว่า Energy Transition เป็นการเปลี่ยนผ่านพลังงานจากการใช้ฟอสซิลนะคะไปสู่พลังงานสะอาดและมีนวัตกรรมใหม่ๆมารองรับการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ค่ะ ซึ่งประเทศไทยเองนะคะก็มีการจัดทำแผนพลังงานชาติโดยใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นลดสัดส่วนการผลิตกระแสไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงค่ะ แผนพลังงานชาตินะคะอยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนก่อนที่จะใช้ในปี 2565 ค่ะ สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเปิดรับฟังความคิดเห็นกรอบแผนพลังงานชาติผ่านระบบออนไลน์และออฟไลน์โดยได้เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายน 2564 เป็นต้นมาจากกลุ่มสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม อุตสาหกรรมรถยนต์นอกจากนี้ยังได้รับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมจากผู้แทนกลุ่ม 3 การไฟฟ้าผู้แทนด้าน Renewable Energy ภาคประชาสังคมสถาบันการศึกษาสถาบันการเงินรวมถึงคณะกรรมาธิการการพลังงานและคณะกรรมาธิการปฏิรูปประเทศด้านพลังงานซึ่งผู้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นกว่า 300 คนได้ให้ความคิดเห็นในประเด็นสำคัญต่างๆเช่นการนำหลักการโอกาสเกิดไฟฟ้าดับมาใช้เป็นเกณฑ์พิจารณาความมั่นคงในการวางแผนจัดหาไฟฟ้าการเปลี่ยนรูปแบบการใช้พลังงานมาเป็นพลังงานไฟฟ้าการเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าใหม่ ลดสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบไฟฟ้ายุคใหม่หรือ Grid Modernization บริหารจัดการระบบไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยี Smart Grid การผลิตพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานแบบกระจายศูนย์รวมถึงเรื่องกฎระเบียบและกฎหมายด้านไฟฟ้าที่ควรปรับปรุง กรอบแผนพลังงานชาติ National Energy Plan 2022 นั้นจะเป็นแผนที่กำหนดทิศทางของกรอบเป้าหมายนโยบายพลังงานให้มีทิศทางการดำเนินงานที่ชัดเจนดังนั้นกรอบของแผนนี้จะเป็นการบูรณาการว่าทิศทางในการพัฒนาพลังงานของประเทศในอีก 5 ปี 10 ปี และ 20 ปีข้างหน้านั้นจะไปสู่เป้าหมายได้อย่างไร ล่าสุดนะคะเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะได้มีการประชุม COP26 นะคะที่เมืองกลาสโกว์สหราชอาณาจักรค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีของไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ประกาศเจตนารมณ์นะคะว่าประเทศไทยจะบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่า carbon neutrality ในปี 2050 และจะบรรลุการเป็นประเทศที่ Net Zero หรือว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะในปี 2065 ค่ะ ในปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นมลพิษสู่อากาศทั้งสิ้น 225 ล้านตัน โดยมาจากภาคพลังงาน 90 ล้านตัน หรือคิดเป็น 37% ของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาทั้งหมด และประมาณ 70 ล้านตัน หรือ29% พบว่ามาจากภาคการขนส่ง ดังนั้นหากมีการกำหนดมาตรการลดการปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศ พร้อมกับมีการดำเนินการด้านการลงทุนของพลังงานสะอาด ก็จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย ซึ่งการเปิดรับฟังกรอบแผนพลังงานชาติครั้งนี้ จะเป็นกรอบและทิศทางของแผนที่จะมุ่งสู่พลังงานสะอาดมากขึ้น และเพื่อแสดงถึงจุดยืนและการเตรียมการในการปรับเปลี่ยนให้รองรับแนวโน้มการเปลี่ยนผ่านระบบเศรษฐกิจ สู่เศรษฐกิจแบบคาร์บอนต่ำ การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และโอกาสในการดึงดูดการลงทุนจากนักลงทุนต่างประเทศ ที่มีนโยบายมุ่งเน้นการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ท่านผู้ชมคะ ประชาชนทุกภาคส่วนนะคะ สามารถเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นต่อกรอบแผนพลังงานชาติได้ค่ะ ที่ www.epo.go.th ค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่าการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในสังคมนะคะ จะทำให้ได้แผนพลังงานชาติ ที่ประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นจัดทำแผนนะคะ ร่วมกันกำหนดทิศทางนโยบายของแผนพลังงานของประเทศไทย ซึ่งแผนพลังงานชาตินะคะ ก็จะนำเสนอต่อที่ประชุมกบง.และกพช.นะคะ ก่อนที่จะประกาศใช้อย่างเป็นทางการต่อไปค่ะ